การที่มีทำ University Fair แบบนี้ให้เราได้เข้ามาดู รู้สึกว่าสะดวกขึ้นแล้วก็search หาเองออนไลน์อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วนเท่า
อืม เห็น courses หลาย ๆ อันด้วย แบบว่า courses ที่เราอาจจะไม่ได้สนใจ แต่ว่าพอมาคุยแล้วแบบเออมันก็น่าสนใจเหมือนกัน
ในงานนะคะก็ไม่ได้มีแค่แบบให้เราเปิดหูเปิดตาได้รู้จัก University มากขึ้น แต่ก็มีกิจกรรมให้เราเล่นด้วย
ไม่ว่าจะเป็นบัตร Starbucks แล้วก็มีส่วนลดต่างๆ กับทาง WIN Education นะคะ
ตอนแรกคือตัดสินใจมาเพื่อ IELTS Mock Up เพื่อแบบอยากวัดเลเวลตัวเอง แต่ทีนี้พอมาเดิน เราก็ได้เห็นโอกาสหลาย ๆ อย่างที่วินเกณฑ์หลาย ๆ สถาบันมารวมกัน แล้วแบบเปิดโอกาสให้เราได้รู้จักมหาลัย UK US Australia ค่ะ
การ present ที่ stage ของแต่ละ session ก็มีประโยชน์มาก ๆ นะครับ ฟัง IELTS Workshop ฟัง alumni ได้ประสบการณ์ที่เราหายากอะครับ ซึ่งมันไม่ได้แบบเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตได้เจอทุกอย่างอะไรเงี้ย บางอย่างเราก็ต้องมางานอย่างนี้ งานนี้ก็เหมาะสำหรับทุกคนที่กำลังจะมองมหาลัยที่จะเข้าที่ต่างประเทศมาก ๆ นะครับ
ที่นี่เขาก็รวมหลาย ๆ มหาลัยให้เราได้ไป explore ต่าง ๆ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่แบบมหาลัยนะคะ มีเป็นสอนเขียน SOP มี
อืม
IELTS อะไรอย่างงี้ด้วยมันสะดวกสบายอะแล้วเราก็แบบไม่ได้เสียอะไรเนาะ
อืม
เรามาแล้วก็ได้กลับได้อย่างเดียว ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ